คุณเคยได้ยินเสียงเพลงที่มาจากที่ไหนก็ไม่รู้บ้างไหม เสียงที่เหมือนจะคุ้นเคย แต่กลับไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ เริ่มต้นจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงเก่าๆเครื่องหนึ่ง ในห้องใต้หลังคาที่ถูกปิดตายมานานหลายปี ผมเจอเครื่องเล่นแผ่นเสียงนั้นโดยบังเอิญ พร้อมกับแผ่นเสียงสีดำทมิฬที่ไม่มีชื่อเพลง ไม่มีชื่อศิลปิน สลักอยู่บนผิวแผ่นเรียบๆ มีเพียงรอยขีดข่วนเก่าๆ ที่บอกเล่าถึงกาลเวลาที่ผ่านพ้นไปอย่างยาวนาน เมื่อผมวางเข็มลงบนแผ่นเสียงนั้น เสียงดนตรีก็ดังขึ้น เสียงเปียโนทุ้มนุ่ม เสียงไวโอลินโหยหวน มันเป็นท่วงทำนองที่สวยงามจับใจ แต่กลับแฝงไว้ด้วยความเศร้าอย่างประหลาด ผมพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับเพลงนี้ แต่ไม่พบอะไรเลย ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีใครเคยได้ยิน มันเหมือนกับว่าเพลงนี้ไม่ได้มีอยู่จริง ราวกับมันถูกสร้างขึ้นมาเฉพาะเพื่อผม หรือบางทีอาจจะสร้างขึ้นมาเพื่อใครบางคนในอดีต ยิ่งผมฟังเพลงนี้มากเท่าไหร่ ผมก็ยิ่งรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในวังวนของความทรงจำบางอย่าง ความทรงจำที่ไม่ใช่ของผม แต่กลับรู้สึกคุ้นเคยอย่างน่าประหลาด มันเหมือนกับว่าผมกำลังมองเห็นภาพเหตุการณ์บางอย่างผ่านเสียงเพลง ภาพของหินสาวที่กำลังร้องไห้ ภาพของบ้านเก่าๆที่ถูกทิ้งร้าง และภาพของความตาย คืนหนึ่ง ขณะที่ผมกำลังฟังเพลงนั้นอยู่ ผมสังเกตเห็นเงาตะคุ่มคุ่มเคลื่อนไหวอยู่ในมุมห้อง เงาที่ดูเหมือนคน แต่ไม่น่าใช่คน มันจางหายไปในพริบตา แต่ผมรู้ ผมสัมผัสได้ว่ามีอะไรบางอย่างกำลังพยายามจะบอกผม เพลงนั้นไม่ใช่แค่เพลง มันคือประตู ประตูที่เชื่อมต่อไปยังอดีต ประตูที่เปิดออกสู่ความทรงจำที่ถูกลืมเลือนไปแล้ว และอาจจะประตูที่เปิดออกสู่โลกอีกใบ คุณอยากรู้ไหมว่าใครเป็นคนแต่งเพลงนั้น และทำไมมันถึงตามหลอกหลอนผม เรื่องราวนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้